ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมเคน ฮาเซกาวะครับผม
ค่ะสกาย อิ่มวิเศษค่ะ
อ๋อครับในเรื่องของเคิร์มเนี่ยครับรับบทเป็นใครบ้างครับผม
ผมเป็นพี่เจมมี่ครับผมเล่นเป็นแบบสาวๆหน่อย
อืม
ส่วนนี้รับบทเป็นดาวเป็นเพื่อนกันค่ะ
ๆเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
ใช่
ใช่ครับจะอยู่ด้วยกันตลอด
อืม อ๋อมี character เป็นสาวๆหน่อยเหรอครับเนี่ย
ใช่
อ่า
คือบอกเลยว่าเป็นเรื่องแรกที่เล่นสาวแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า
อื
นะ
มรับบทเป็นอาชีพอะไรไหมฮะเนี่ย
เอาเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ
โอ้เป็นช่างแต่งหน้าเลยค่ะแล้วคุณสกายล่ะคะ
อืม
อันนี้เป็นเหมือนนักศึกษาจบใหม่ที่ยังหางานทำไม่ได้ค่ะแต่ว่ามีความฝันเหมือนอยากเป็นสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องรอติดตามดูในเรื่อง
อืม อืมอ่านบทแล้วเข้าถึงเลยไหม
อ่านบทแล้วเข้าถึงไหม ก็
เป็นเลย
จริงๆผมว่ามันยากครับผมจริงผมเคยเป็นกระเทยแต่ว่าเป็นกระเทยที่แบบตลกนะฮะมันก็เลยไม่ได้มีความจริงเหมือนกับในการเล่นซีรีส์อย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าท้าทายฮะ
อืม แล้วคุณสกายเป็นไงครับ
ก็
อ่านบทแล้ว
ใช่บทก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงที่มีความเพ้อฝันหน่อยๆแล้วก็ค่อนข้างหลุดๆนิดนึงก็
อืม
ต้องไปฝึกซ้อมมา
อื
ประมาณ
มครับผมแล้วถ้าเกิดตีความจริงถ้าเกิดคำว่าเคลิ้มเนี่ยครับ จะอธิบายว่ายังไงเอ่ย
อืมหลงใหล คอยตามอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาหน้าแล้วแบบ
<laughs>
<sighs> เพลิดเพลินครับผมก็คือมันคนที่ได้ดูก็คงจะเพลิดเพลินตามไปแน่นอนฮะ
อืมจากที่อ่านบทแล้วตัวละครเนี่ยเรามองว่าเรา หนักไปทาง comedy ไหมหรือว่าเป็นทางความรักอะไรยังไงครับ
ถ้าตัวผมก็จะไปทาง comedy ด้วยครับผมเพราะเราต้องเป็นเหมือน entertain ในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ใช่ครับ
เหมือนเป็น comedy แล้วก็ความรักผสมกันเงี้ย
อืม
อืมอยู่กับแก๊งเพื่อนกลุ่มไหนเป็นพิเศษนะฮะ
ผมจะอยู่กับนางเอกอยู่กับเบียร์
อ๋ออยู่กับเบียร์
ทางผมเลยเข้าทางเลย
อืม เออเข้าทางเลย
เข้าทางเลย
อืมแล้วจริงๆมันมีความที่ว่าเราในตัวบทเนี่ยเราคู่กันเนี่ยประมาณยังไงอ่ะมันจะ หลงรักกันหรืออะไรยังไงหรือว่าจะเป็น เพื่อนสนิทกันเฉยๆหรือยังไงเอ่ย
ของผม อ่ะเอานี่ก่อนดีกว่า
คือเหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็เหมือนก็ต้องแกล้งไปเป็น แฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเขาต้องมาเล่นแกล้งเป็นแฟนเพื่อแอป ใช่ครับ
อ๋อโอเค ครับอ่าฝากผลงานของตัวน้องแล้วกันครับว่ามีโซเชียลมีเดียให้ติดตามยังไงบ้างผม
ครับตอนนี้ก็มีฝาก IG แล้วนะครับ IG เคน ฮาเซกาวะครับผมแล้วก็ฝากละครด้วยแล้วกันนะฮะพริกกับเกลือครับผมฟิตเปียด้วยฮะแล้วก็เคลิ้มนี่ครับ
อืมของน้องสกายครับ
ค่ะก็ฝาก IG แล้วกันค่ะชื่อ sstam.antda ค่ะแล้วก็มี MV ที่กำลังจะออกใหม่เร็วๆนี้ค่ะ เพลงชื่อว่าสีนานวลค่ะ
ชื่อว่า สีนางนวล
อืม
สีนานวล
สีนานวล
ใช่
ครับติดตามช่องทางไหนนะเพลงของคุณสกาย
นะฮะ
ทางช่องทาง
MV
YouTube เลยค่ะ
อ๋อครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ